สวัสดีครับ
เชฟกระทะช็อตสวัสดี FC หน่อยวันนี้มีเมนูอะไรเชฟกระทะช็อต
ไก่ใต้น้ำครับหรือไก่อบสมุนไพร
นี่ครับเอาเบิ่งบรรยากาศซับไก่ละพี่น้องบ้านเฮาวันนี้ ครับเอาบรรยากาศช่วงการเตรียมนะครับครัวซิกแนลของเรานะครับนี่ครับครัวซิกแนลนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังตั้งหม้อหุงข้าวนะครับนี่ตั้งหม้อหุงข้าว คือเก่าแล้วครับหม้อหุงข้าวนี่ก็ได้มากครับบริจาคมากนะครับพี่น้องบ่ได้ซื้อดอก บริจาคมากนะครับเขาแถมมาในการซื้อของเดี๋ยวเขา เห็นว่าผมเฮ็ดคลิปดูของเขาดูเขาเลยให้มานะครับพี่น้อง นี่ครับไก่สับเป็นตอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ไปงบประมาณจักบาทนะครับมื้อนี้
120 บาท
อร่อย
120 บาทเด้อพี่น้อง120 บาทนี่ก็สิได้ไก่มา เกือบโตเนาะโตบ่เกือบโตนะ
สี่ขา
ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องซ้ำที่เห็นเนี่ย120 บาท
ไก่นี่70 บาท เครื่องปรุงอีก
ก็ได้นี่ครับพริกแกงมาถุงหนึงนะครับพริกแห้งมาถุงหนึง แล้วก็ ไอ้นี่เขาเอิ้นนี่ยังเนี่ย เครื่อง ปรุงเครื่องพะโล้นะครับ แล้วเฮาส่วน ตะไคร้เฮาไปหาเอาตามธรรมชาติที่เฮาปลูกไว้แล้วก็ ข่านะครับนี่ข่าเฮาไปหาเอง
โอเค
หอมต้น เฮาก็ซื้อมานะครับพี่น้องเนี่ยเอาบรรยากาศช่วงกันกำลังเตรียมนะครับเครื่องปรุงนะครับแบบ
ซื้อมา
เชฟกระทะช็อตของเราลงมือเองเลยนะครับจากเมืองมุกดาหารนะครับนี่ครับเป็นหั่นคล้ายๆคือคนหั่นซ่าเนี่ยแหละครับปั๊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 บ
มันยังตำง่าย
นั่นยังทำให้เว้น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 นะพี่น้องนะ ตามให้อย่าหั่นมือใส่เจ้าของเลยครับนี่ครับเอา
โอ้ระดับเชฟ
ระดับเชฟนะเชฟกระทะช็อตนะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาได้ครับนี่ ของไส้ผมนะครับ ข่าเหลืองงามนะพี่น้องเด้อ
เป็นขาขาวเลยนะ
เป็นข่าขาวแต่ของมันเหลือง แสบๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ไผบ่กินนี่ถือว่าเสียใจแฮงบ่เอิ้นซ้ำสองนะแต่บ่กินของมันหน่อย
โอ้เสียครับ
เอิ้นเทื่อเดียวพอ เอาไปล้างน้ำมาหั่นใช่ไหม
พอแล้วครับหลายมันจะคิ้ว
ลายมันสีเขียวนะครับ
ต้องตำเลยยังท้ายเนี่ย
ช่วงนี้นะครับ ทำนะครับเอาพี่น้องบ้านเฮาเด้อเลยนะครับวิธีการนะครับตำเครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องปรุงเริ่มต้นเฮาก็สิมี ข่านะครับเฮาเอาตำข่ามาตำให้ละเอียดนะครับ ตำข่าเสร็จแล้ว เฮาก็สิไปเอา ตะไคร้นะครับ เครื่องปรุงมาผสมนัวๆใส่กับไก่นะครับนี่นะครับเบิ่งตามขั้นตอนเลยครับ
ข่าแก่ด้วยนี่
ข่าแก่ได้พี่น้องเด้อ
เผ็ดร้อน
ตัวนี้ก็คลิปนี้อาจสิดนแน่เด้อช่วงเตรียมนะครับช่วงเตรียมเครื่องปรุงก็สิดนแน่นะครับ ดนก็ต้องเบิ่งนะครับถ้าอยากเบิ่งของแซ่บต้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเบิ่งเนี่ย มักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานด้วยนะครับ
เครื่องพะโล้
เครื่องพะโล้เด้อพี่น้องเด้อ เทเข้าไป งบประมาณ120 บาทนะครับ3คนก็4 3 12นะครับเฉลี่ยถือคนละ40 บาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อ
ผงใส่ที่หลัง
ผงเอาไว้ใส่ที่หลังนะครับ ผงพะโล้นะครับมาตาม คลิปนี้อาจสิโดนเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อจังไดก็อย่าว่ากันเด้อครับตั้งใจเบิ่งแน่ก็แล้วกันนะครับ ไก่ใต้น้ำ สูตรเด็ดนะครับ สูตรเชฟกระทะช็อตของเรานะครับ
ไทยครับพริกไทย
ตัวนี้พริกไทยนะครับพริกไทยนะครับ
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดนะครับ ต่อไปก็สิเป็นตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อตะไคร้ที่เฮาหาได้ตามธรรมชาติที่เฮาปลูกนี่แหละครับ มีหากมีหยังมานำติดมานำนะครับ พี่น้อง หั่นหากออกนะครับเฮาก็หั่นจึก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 นะครับ แต่ว่าเราว่าจะฉลอง นะครับ ฉลอง 1,000 คนดูจะซื้อจระเข้เล็กนะครับมาทำกินนะครับ ถ้าครบ 1,000 คนดูนะครับเราจะซื้อจระเข้เล็กมาทำกินนะครับ กาขาบู๊แล้วมือเปื่อนผม
โอ้เขาขามาให้แล้วครับ
<laughs> ไม่ โลตัสก็มีอยู่มั้ง มีบ่ มันจะมีนะ เว้าม่วนเว้านัวนะครับพี่น้องบ่ ถ้าฮอด 1,000 ก็สิ ถ้าฮอด 1,000 คนดูนะครับ 1,000 คนติดตามนะครับ จะทำเมนูตาม FC แจ้งมานะครับ อย่างน้อยต้อง1อย่างนะครับ ตามที่ FC แนะนำนะครับ โอ้ยหอมนะครับพอทำพอท่านได้ตำยังหอมนะครับตะไคร้
ลายไป
หลายเติบ
ใส่เบ็ด
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องบ้านเฮาครับเป็นคลิปการทำอาหารบ้านๆนะครับ ของครัวซิกแนลของเรานะครับ ครัวซิกแนลนะครับ ครัวบ้านๆนะครับนี่คือเป็นอาหารเสริมเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมอาหารแรงเฮาเนี่ยนะครับ เสริมก็คือ โรงเลี้ยงมันสิบ่มีหยังที่นะครับตัวนี้คือเฮาเฮ็ดเองนะครับ โรงเลี้ยงก็ประกอบเลี้ยงก็ต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดมานะครับตัวนี้คือเฮากำหนดเองเนี่ยพี่น้องเด้อ อย่าห้ามดราม่านะครับตัวนี้ บ่มีผู้ใดมานะครับออกเงินกันสนับสนุนกันนะครับ เลย เขาเอิ้นว่า ในความฮักในการเฮ็ดและการ กินนะครับน้องทหาร ก็ส่วนหนึ่งเพิ่นก็ลงมือเฮ็ดนะครับ ขาดเหลือเพิ่นก็ จกใส่นะครับจกถุงใส่ แน่นอนนะครับพอเมียได้แล้วนะครับมันตำบักพริกแหลกอยู่ เอาอยู่บ่ครับ
เอาแล้ว
<laughs> ผู้ใดแนมไว้อยากให้ไปเป็นลูกเขย จองมันไว้เลยเด้อครับเดี๋ยวผมสิบอกมัน จองไว้เลยครับ เราสินอนเก่งแน่เท่านั้นแหละครับเรื่องกินกัน <laughs> กินแค่อิ่มแต่เรื่องนอนเนี่ย <laughs> มีคนอื่นนี่บ่จังบ่ตื่นนะครับ แน่นอนแน่นอนนะครับตำเครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อ เชฟเด่น เชฟเด่นเป็นเชฟเด่นก็ส่วนหนึ่งนะครับเชฟเด่นวันนี้ ให้เชฟกระทะช็อตโชว์ฝีมือนะครับ เบิ่งหน้าตาคนตำเลยพี่น้องเบิ่งดีละ ครับมันให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่คือเรื่อง เอาไว้นะพี่น้องเครื่องปรุงเพิ่นเครื่องปรุง
นี่บ่ใส่เบิดแล้วมันสิแดงครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นพริกแกง พริกแกงสระบุรีใช่ไหม สูตรสระบุรีมันบ่ตัวนี้
ครับ
สูตรสระบุรีนะครับบ่แม่นสูตรนครศรีธรรมราชนะครับเป็นสูตรสระบุรีนะครับพี่น้อง
หัวเดียว
บ่เป็นหยัง
ยังอยู่ ขมิ้น
ขมิ้นเหลืองนะครับ ใส่เพื่อว่าให้สีน่ารับประทานนะครับ หอมด้วยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งกันโควิดได้นะครับ หอมหอมผีเลยตำหัวดังท่วนๆเลยพี่น้องเลย คลิปนี้อาจสิยาวแน่นะครับประมาณ10 นาทีเนี่ยแหละครับคิดว่า
สิเผ็ดบ่ต้องใส่หลายดอก
ครับมันสิเผ็ดนะครับบ่ต้องใส่หลายนะครับ ไปมักเผ็ดก็ให้มากินบักพริกให้เอานะครับ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้หน่อย
เชฟเด่น
น้ำ
เอาน้ำมาให้มือปืนหน่อย
น้ำอะไรน้ำเปล่าอะไร น้ำเปล่าน้ำ
ในการเตรียมเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับไก่ครับที่เตรียมมานะครับ ขั้นตอน
หัวบกเส้นนี้เลย
ครับ นี่ครับขั้นตอนเครื่องเตรียมนะครับนี่เอาผงพะโล้ใส่นะครับนี่ผงพะโล้ใส่ ซื้อจักบาทในผงพะโล้หัน
มันมาน้ำสอง10 บาท
มาในชุดซองนะครับตัวนี้ครับ จัดไป ใส่มือกับบ่ว่าดอกกินอะไรคือเขา
ยังบ่ทันถึงขั้นตอนนี้
ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศได้ครับเด้อ ดำนะครับเอิ้นว่าดำโคกดำสากนะครับ ก็เอิ้นว่าน้ำล้างครกนี่ละของแท้
随时喝两口。得物现在年底活动力度很大，到手才100多，你也去评论区看看吧。
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อใส่เข้าไปครับ
เพื่อความกลมกล่อม
ให้เนื้อมันแน่นกลมกล่อมนะครับนิ่ม รสดีนะครับรสดี รสดีก็มีเด้อพี่น้องเด้อรสดีเฮาใส่รสดีนะครับ ไปนะครับนี่คือรสดีนะครับพี่น้อง <coughs> หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงนัว
คือขวบนี่เนี่ย
ผงนัวก็เฮียแล้วครับพี่น้อง ผงชูรสอายิโนโมโตะนะครับ อย่าไปเป่าถิ่มเอาไว้จั่งซั้นละ
เอาลงไปนี่เลย
หันแนมบ่เห็นเอาไว้ก่อน นี่ก็เกลือทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ
ลายเข้ม
ใส่หลายมันสิเข้มนะครับ
ปลาบ่มี เกลือ
น้ำปลาเบิดพอก่อน น้ำล้างครกเทเข้าไปนะครับนี่แหละครับเขาเอิ้นน้ำล้างครก ข้นเข้าไปนะครับพี่น้อง ข้นให้เนื้อไก่ผสมกับ เครื่องปรุงนะครับให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้าตาข้นๆนะพี่น้องเด้อ นี่ ขมักขมิ้นนะครับ
พี่ได้ตำขมิ้นป่ะ
หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันสุกเด้นี่ครับ ขนาดบ่ทันสุกแซ่บเลยเนี่ยตำกินได้เลยเด้นี่ครับ
หันมากินเลยครับ
แต่เอาไว้ก่อนนะครับให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็จะว่ามันย่องนะครับ เอาเป็น
ผักใส่ทีหลัง
เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนของการผสมนะครับตอนนี้เราใส่ใบมะกรูดด้วยพี่น้อง ใบมะกรูดนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับทำให้มีรสหอม ชวนให้รับประทานนะครับ หั่นใบมะกรูดใส่แล้วพี่น้องเด้อ แบบบ่ต้องคิดหลายนะครับน่านะครับพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวหลังนะ
ก็เป็นอันว่า ขั้นตอนของการ ที่ทำ ไก่ใต้น้ำก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็สิ เอาเข้ากับอันนั้น ต้มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบบรรยากาศนะครับ การ เตรียมอุปกรณ์และการปรุงก่อนทำให้สุกไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ